ว่าครับที่
งานบุญเดือนสี่ของดีนาว่าจ้า
เดือนสี่ของดีนาว่าครับทุกปีก็จะทำในลักษณะนี้นะแต่ปีนี้
ช่วงเดือนมีนานี่เนาะ
นะครับเดือนมีนาครับ
จ้า จ้า
ปีที่แล้วมันจะมีร่มแต่ว่าเราทำนะส่วนมากฝนมันจะตก
โอ
ปีนี้ก็เลย้ตัดข้างบนนั้นออกครับ
โอ้โอ้หมายถึงกัน
ก็เลยเอา จาก
ค่ะ
สั่งร่มมาจากภาคเหนือแล้วกันเอาด้ามมันหันขึ้น
โอ้เอามาทำให้มันสวยๆแต่ว่าปีนี้ก็เลยเน้นเป็นอันนี้เขาเอิ้นอีหยังนี่
ก็เลย ครับ จักครับผมบอกจักเพราะว่า <laughs> ที่จริงมันหลายปีแล้วนะแต่ว่าผม
โมบายโอ้
ไม่ค่อยจะได้อยู่ในฝ่ายนี้นะ
นี่ แล้วปกติท่านดูแลฝ่ายไหน
ผมเป็น กรรมการวัดแบบ ทั่วๆไป
อ๋อทั่วไป
ก็อยู่ในระดับแนวหน้าของวัดอยู่
อ๋อระดับแนวหน้าของวัด
แต่ว่า ที่สำคัญผมก็ไม่อยากเข้าไปยุ่งเพราะผมเป็นข้าราชการ
อ๋อ
ช่วยได้แค่ไหนก็ทำ
ค่ะ
ครับครับ
โอเค
อ้าวครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากค่ะ สาวน้อยเมืองสว่าง
อ๋อ
ช่องจำลองดีเมือง Channel แล้วก็มาออกอากาศอยู่แถว FM หน้าวานี่8FM 89.00
มองไหน ตั้งแต่นั้นวัวเนี่ย
ทางนางวัวน่ะค่ะขึ้น ช่วงบ่ายโมงถึงบ่ายสาม ก็เลยมาถ่าย
ไปสอนนักเรียนมาก็เลย
YouTube เอาไปโปรโมทอัน
มา ว่าครับที่
งานบุญเดือนสี่ของดีนาว่าจ้า
เดือนสี่ของดีนาว่าครับทุกปีก็จะทำในลักษณะนี้นะแต่ปีนี้
ช่วงเดือนมีนานี่เนาะ
นะครับเดือนมีนาครับ
จ้า จ้า
ปีที่แล้วมันจะมีร่มแต่ว่าเราทำนะส่วนมากฝนมันจะตก
โอ
ปีนี้ก็เลย้ตัดข้างบนนั้นออกครับ
โอ้โอ้หมายถึงกัน
ก็เลยเอา จาก
ค่ะ
สั่งร่มมาจากภาคเหนือแล้วกันเอาด้ามมันหันขึ้น
โอ้เอามาทำให้มันสวยๆแต่ว่าปีนี้ก็เลยเน้นเป็นอันนี้เขาเอิ้นอีหยังนี่
ก็เลย ครับ จักครับผมบอกจักเพราะว่า <laughs> ที่จริงมันหลายปีแล้วนะแต่ว่าผม
โมบายโอ้
ไม่ค่อยจะได้อยู่ในฝ่ายนี้นะ
นี่แล้วปกติท่านดูแลฝ่ายไหน
ผมเป็น กรรมการวัดแบบ ทั่วๆไป
อ๋อทั่วไป
ก็อยู่ในระดับแนวหน้าของวัดอยู่
อ๋อระดับแนวหน้าของวัด
แต่ว่า ที่สำคัญผมก็ไม่อยากเข้าไปยุ่งเพราะผมเป็นข้าราชการ
อ๋อ
ช่วยได้แค่ไหนก็ทำ
ค่ะ
ครับครับ
โอเค
ครับขอบคุณมากครับ
อ้าวครับ
ขอบคุณมากค่ะ ตรงอบตนางงัว นางัว เราหมากอันนี้ บักน้ำบ่ บักน้ำยาว ใหญ่ ยาวและใหญ่อันนี้ใหญ่มาก
เฮ้ย
จะได้จะกินเบิด
ทั้งใหญ่ทั้งยาว
ทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งยาวทั้งยาว ใหญ่มาก อันนี้มะเขือ มะเขือมะฟัก มะฟักมะเขือ พัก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 
ว้าที่ตกกองเขาไง
เป็นวัดธาตุประจำวันเกิดวันพฤหัสบดีนะคะ เขตเพิ่นจัดงาน3 มื้อ 3 คืน อยู่ที่อำเภอนาหว้าจังหวัดนครพนม ผ้ารอผ้าชมสาวน้อยสว่างขอบคุณค่ะสวัสดี กาแฟเก้าดีก็พิพัฒน์ค่ะ33 in 1กินแล้วอยู่ดีมีแห้งแข็งแรง เป็นเบาหวานเป็นความดัน หายปวดเมื่อยเศร้าเบิดสโลกผู้ใดเป็นศูนย์ร่วมโลกกิน กาแฟก้าวดีนะคะ
สวัสดีค่ะ ดอกฟ้าเพชรภูพานค่ะ เชิญชวนพี่น้องมาดื่มกาแฟเพื่อสุขภาพนะคะ กาแฟ9ดี9ดี10ดี ดื่มแล้วมีพลังนะคะ กินแล้วสุขภาพแข็งแรง อย่าลืมนะคะ